สบายดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนบ่สองสุวรรณพี่น้องจ้ามื้อนี้เมนูตามใจคน ตามคำขอคนป่วยค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ขอมาค่ะ ยายนึ่งปลานิลให้กินแหน่ซั่นว่าเนี่ยนึ่งปลานิลแล้วก็ น้ำพริกเฮ็ดอันบักพริกอันนั้นด้วยน้ำปลามะนาวค่ะ พริกน้ำปลามะนาวค่ะนี่ แล้วก็มีแกงหน่อไม้นะคะนี่สามเมนูแกงหน่อไม้ของแพรวาค่ะ นี่ค่ะน่ากินค่ะนี่ พริกน้ำปลาน่าอร่อยมากๆพี่น้องค่ะ แพรวาเฮ็ดใส่กระเทียมค่ะ ใส่หอมค่ะใส่บักพริกค่ะ ใส่น้ำปลามะนาวค่ะ ปลานิลตัวใหญ่ๆค่ะนึ่งฮ้อนๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ร้อนๆเลยค่ะนี่ไอออกหุยๆแล้วค่ะนี่ มันเตาออกจากเตา ถ่าพ่อใหญ่ค่ะ ถ่าพ่อใหญ่มากินแซงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ผลไออยู่ผล เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะ ปลานิลตัวนี้70กว่าบาทค่ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวพอดีๆกินค่ะ75บาทค่ะ ตัวละโลค่ะ โล70ค่ะ ก็โลกว่านิดๆค่ะ75บาทค่ะ พริกน้ำปลาค่ะน่ากินคือหยังพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บคือหยัง พริกน้ำปลามะนาวไผว่าเฮ็ดพ่อใหญ่ว่าเพิ่นอยากกินแบบนี้นะ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก เปรี้ยวๆหวานๆหวานๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะออกเค็มหลายกว่าค่ะ แล้วก็ไออยู่นี่เอ๊ะเอ๊ะเห็นดิพี่น้อง พ่อใหญ่มาเด้อพี่น้องจ๋าพ่อ จ้อยจอย
สวัสดีครับ
กินข้าว
กินข้าวแล้วครับเด้อ
ข้าวกับหยัง ข้าวกับอะไร
ปลากับพริกเนี่ย
กับปลากับพริกพี่น้องเอ้ย มะเขือจะอยู่ในตู้ มะเขือเจ้าสิกินกับนะ เสียงพัดลมบือๆพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆแป๊บนึงค่ะ สบายดีพี่น้องอีกรอบค่ะมาค่ะกินข้าวเหนียวจ้ากินกับแกงหน่อไม้ค่ะ จนมาแห้งเนาะ ตักน้ำราดก่อนเถอะเว้ยพ่อเอ้ย น้ำราดนะเออนั่นน่ะหนังมันแห้ง น้ำมาพี่น้องกินแกงหน่อ อือหือ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ไม้ใส่ไก่ อร่อยไหม เมนูตามคำขอพี่น้องเอ้ยขอมาจัดให้ค่ะ แกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บๆ พริกเกลือพริกน้ำปลาค่ะ มักหลายกินบ่ได้คือเก่าค่ะ นึ่งปลาสดน้ำพี่น้อง ครับ มัวแต่กินพี่น้องลืมเปิดคลิป ปิดคลิปเพิ่นโทรมานะได้ตอบไว้ มันจะไปไสได้ ข้อยสิได้กลับลาวบ่น้อพี่น้องเอ้ย ข้อยเบิ่งอาการแล้วเนี่ย มันคือสิบ่ได้ไปไสดอก นึ่งปลาสดน้ำพี่น้อง สดน้ำสดน้ำหยังสดน้ำข้าวต้มค่ะ พ่อใหญ่กินบ่ได้กินบ่ลง อยากจะกินบ่ได้ คันอยากให้ข่อยไปหันไปนี่นะอยู่ซื่อๆเขาบอกว่าจะอยู่ซื่อๆเนี่ยพ่อเอ้ย
กินไข่
อิ่มไหมพี่น้องคะ เอาพอ บายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจุ๊บจุ๊บ